เกษตรจงส่งความรู้ หนอนกอเกิดขึ้นได้อย่างไร มีระบาดในช่วงไหน ทำลายข้าวเราเสียหายถึงระดับไหนมั่ง เราไปดูกัน สวัสดีครับ เกษตรจงส่งความรู้วันนี้นะฮะก็ จะพาสมาชิกนะครับ ไปทำความรู้จัก ศัตรูอันร้ายกาจกับข้าวเราอีกตัวหนึ่ง ซึ่งศัตรูตัวนี้นะฮะสามารถทำลายความเสียหายให้กับข้าวเรา นะครับได้มากเลยทีเดียว ถ้าเราไม่รู้จักหรือทำความเข้าใจ กับ ตัวแมลงตัวที่เราอาจจะพบ ในนาข้าวเราว่า มันคือตัวอะไร เป็นศัตรูทำลายข้าว เราหรือไม่ หรือเป็นประโยชน์ ขนาดไหน วันนี้นะครับ เราไปรู้จัก รูปร่างหน้าตาและ วงจรชีวิต การเจริญเติบโตของ หนอนกอกัน หนอนกอนะฮะที่เป็นศัตรูทำลายข้าวในนาเรา นะครับ มีอยู่ 4 ชนิดด้วยกัน คือ ชนิดที่ 1 หนอนกอแถบลาย หนอนกอแถบลาย จะมีตัวเต็มวัยหรือตัวแก่นะครับเป็นผีเสื้อกลางคืนนะชอบเล่นไฟ ในตอนกลางคืนนะฮะถ้ามีการระบาดมากๆเราจะเห็นตัวแก่ของหนอนกอเนี่ยนะครับมาเล่นไฟ นะครับแล้วก็จะลุกลามนะฮะ เข้าไปอยู่ในแปลงนาข้าวเราได้ลักษณะนะครับของ ตัวแก่ ปีกคู่หน้าจะมีสีน้ำตาลลำข้าว ตามปีกจะมีลักษณะคล้ายฝุ่นดำๆนะฮะเกาะปนอยู่ประปราย ส่วนปีกคู่หลัง ก็จะมีสีน้ำตาลอ่อน ส่วนหัว นะซึ่งถ้ามองจากข้างบนก็จะเห็นเป็นลักษณะคล้ายๆหนามนะครับยื่นออกไป ตัวเมียก็จะวางไข่ในบริเวณโคนใบหรือใต้ใบครับไข่จะเป็นเกล็ดวางซ้อนกันเป็นกลุ่มๆสีขาวขุ่น ไม่มีขนปกคลุมครับส่วนใหญ่ก็จะพบ ใต้ใบข้าวนะครับลักษณะของตัวหนอนนะฮะตัวหนอนก็จะมีแถบ ลายสีน้ำตาล5แถบ พาดยาวตามลำตัวของตัวหนอน หัวและแผ่นอกปล้องแรก จะมีสีน้ำตาลอ่อน ลักษณะของไข่นะครับก็จะเป็นเกล็ดนะฮะวางซ้อนกันเป็นชั้นๆนะครับไข่จะมีช่วงอายุประมาณ 4-10 วันครับก็จะออกเป็นตัวหนอน พอออกเป็นตัวหนอนแล้วนะฮะในระยะตัวหนอนเนี่ยนะครับ ตัวหนอนก็จะมีช่วงอายุประมาณ 30 ถึง 40 วัน นะฮะตามลักษณะธรรมชาติ ช่วงที่สามารถทำลายความเสียหาย ให้กับพืชได้มากที่สุดนะครับ ช่วงนั้นก็จะเป็นช่วงที่ยาวนานนะครับพอ เป็นตัวหนอนนะครับแล้วก็จะไปสู่ระยะดักแด้ ดักแด้ก็จะมีช่วงอายุประมาณ 4-7 วัน นะครับแล้วก็จะออกเป็นตัวผีเสื้อกลางคืนหรือเป็น ตัวแก่ ของหนอนแถบลาย นะครับ ชีวิตของหนอนแถบลาย ไม่กี่วันนะครับ ประมาณ50วัน นะครับก็คิดดูนะครับ ข้าวเราอายุเท่าไหร่ฮะ100 ถึง 120 วันนะฮะ หนอนกอสามารถ เจริญเติบโตได้ถึง2ช่วงอายุในชนิดที่2คือหนอนกอแถบลายสีม่วง ตัวเต็มวัยหรือตัวแก่ ก็จะเป็นผีเสื้อกลางคืนเช่นเดียวกันครับแต่จะมีขนาดเล็ก กว่าหนอนผีเสื้อแถบลายต่างกันอยู่ที่ตรงกลาง ของขอบปีก จะมีลวดลายสีสนิมเหล็ก ปีกคู่หลังจะมีสีขาว ครับอันนี้คือเป็นจุดสังเกต หนอนกอแถบลาย สีม่วงนะครับ ก็ครับลักษณะตัวหนอน ก็จะมีแถบสีม่วง5แถบ พาดตามความยาวของลำตัว ครับ หัวก็จะมีสีดำ หรือเข้มเกือบดำการเจริญเติบโตนะครับ ระยะของตัวหนอนครับก็จะเป็นระยะ ที่มีช่วงอายุประมาณ 35-40 วัน เราได้รู้จักนะฮะรูปร่างหน้าตาของตัวแก่ตัวหนอนแล้วนะครับพอคร่าวๆแล้วทีนี้เรามา รู้จักวงจรชีวิตกันนะครับ ระยะแรกระยะไข่นะครับตัวเต็มวัยก็จะไข่นะครับ อยู่ใต้ใบเช่นเดียวกัน ไข่นะครับก็จะมีช่วงอายุประมาณ 5-6 วัน นะครับ 5-6 วัน แล้วก็จะออกเป็นตัวหนอนที่มีช่วงอายุประมาณ 35-40 วัน พอจากตัวหนอนนะครับก็จะ อายุได้ 35-40 วัน แล้วก็จะกลายเป็นดักแด้ ครับ ดักแด้ก็จะมีอายุ อยู่ในช่วง 6-9 วัน แล้วก็จะออก เป็นผีเสื้อกลางคืน หรือตัวแก่ของหนอนแถบลายสีม่วงนั่นเอง ชนิดที่ 3 หนอนกอ สีชมพู ตัวเต็มวัยหรือตัวแก่ ก็เป็นผีเสื้อกลางคืนเช่นเดียวกันครับ ตัวจะอ้วนสั้น หัวและลำตัวจะมีขนปกคลุม ปีกคู่หน้ามีสีน้ำตาลแกมแดง ปีกคู่หลัง จะมีสีขาว ตัวเมียจะวางไข่เป็นแถว ระหว่างกาบใบและลำต้น ในระยะ ของตัวหนอนนะครับ ก็จะทำลาย ต้นข้าวเราตั้งแต่ระยะกล้า จนถึงระยะตั้งท้อง ครับ เพราะว่าอายุอันยาวนานของมันนั่นเองนะครับ ก็คือ 35-40 วัน ซึ่งการทำลายในระยะแรกนะครับ ก็จะทำให้กาบใบ เป็นสีเหลือง หรือสีน้ำตาล และถ้าหนอนเข้าอยู่ในลำต้น ก็จะเกิด อาการยอดเหี่ยว แล้วก็จะแห้งตายในที่สุด หากตัวหนอนทำลายในระยะตั้งท้อง หลังจากนั้น รวงก็จะรีบ มีสีขาว เราเรียกว่าเป็นข้าวหัวงอกนั่นเอง ชนิดที่ 4 นะครับ ชนิดที่ 4 ก็คือหนอนกอสีครีมครับ ตัวเต็มวัยหรือตัวแก่ก็จะเป็นผีเสื้อกลางคืนเช่นเดียวกันนะ ตัวเมียนะปีกคู่หน้าจะมีสีเหลือง คล้ายฟางข้าว ตรงกลางปีกมีจุดสีดำ ข้างละ 1 จุด ปลายส่วนท้องมีขนเป็นพู่ มีสีน้ำตาลปกคลุม ครับ แต่ละชนิดนะครับ ก็จะมีลักษณะ เป็นที่สังเกตที่แตกต่างกันไปนะครับ ก็พยายามดูนะฮะศึกษาให้ดีว่า เรียกว่า หนอนกอชนิดไหน นะครับ การทำลายเป็นยังไง ครับ โดยเฉพาะลักษณะการทำลายเนี่ยนะครับ ต้องสังเกตนะฮะต้องสังเกต ถ้าเรารู้เราเข้าใจนะครับ เราก็จะสามารถ นะฮะตัดสินใจได้เลย สรุป นะครับหนอนกอทั้ง 4 ชนิด จะทำลายข้าวในลักษณะเดียวกัน คือ หลังจากหนอนฟัก เป็นตัวออกจากไข่แล้วนะฮะจะเจาะเข้าทำลายกาบใบก่อน ทำให้กาบใบมีสีเหลืองหรือสีน้ำตาล ซึ่ง จะเห็นเป็นอาการช้ำๆครับ ฉีกกาบใบออกดูจะพบตัวหนอน เมื่อหนอนโตขึ้นก็จะเข้าทำลายกัดกินส่วนของลำต้น ใบและยอดที่ถูกทำลายนะครับ ก็จะเหลือง นะครับถ้าเป็นในระยะข้าวแตกกอก็จะทำให้ยอดเหี่ยว และถ้าหนอนเข้าทำลายในระยะตั้งท้องหรือหลังออกรวงแล้ว ก็จะทำให้ข้าว รีบทั้งรวง และรวงก็จะมีสีขาวทั้งหมดที่เรียกว่าข้าวหัวงอกเรามารู้นะฮะวิธีการป้องกันกำจัดกันนะครับ 1. มันสำรวจแปลงนาอย่างสม่ำเสมอนะครับเผื่อว่า มันมีตัวแก่ ของหนอนกอนะฮะเข้ามาระบาดในนาข้าวเราก็จะ สามารถทำการป้องกันกำจัดได้ทันเวลาครับ 2. เผาตอซังหลังจากเก็บเกี่ยว โดย ไขน้ำให้ท่วม นะครับแล้วก็ไถดิน กลบเพื่อทำลาย หนอนหรือ ดักแด้ นะครับ 3. ปลูกพืชหมุนเวียน เพื่อเป็นการตัดวงจรชีวิตของหนอนกอ นะฮะ 4. ไม่ควรใส่ปุ๋ยไนโตรเจนหรือปุ๋ยเอ็นมากจนเกินไป เพราะจะทำให้ข้าว เจริญเติบโตนะฮะใบข้าวมีความกว้าง ก็จะเป็นที่อาศัย ของหนอนได้นะครับหรือเป็นที่อาศัย วางไข่นะฮะของตัวแก่ได้ 5. ใช้แสงไฟล่อตัวเต็มวัยหรือตัวแก่ แล้วทำลายนะครับเมื่อพบ การระบาดอย่างรุนแรงนะครับเราต้องใช้วิธีกลเข้าช่วยด้วย นะก็คือ ต้องใช้แสงไฟล่อ แล้วก็จับมาทำลาย 6. เมื่อพบข้าว มีอาการยอดเหี่ยว ในระยะอายุประมาณ 1 เดือนถึง 1 เดือนครึ่งภาพรวมนะฮะมองด้วยสายตาเนี่ยประมาณสัก 10-20% เนี่ยนะฮะก็ให้ฉีดพ่น นะครับด้วยสารเคมีป้องกันและกำจัดหนอนกอ คือ คอไพรีฟอร์ด ครับ หรือลอสแบน 20% EC ในอัตรา 80 cc ต่อน้ำ 20 ลิตร พ่นให้ทั่วแปลงนะครับเพียงครั้งเดียว นะครับอันนั้นคือเป็นการกำจัดเลยนะครับ เราอาจจะเห็นตัวแมลงบินนะแวบวับแวบวับในแปลงนาเราแต่เราไม่รู้ว่ามันคือตัวอะไรนะครับอันนี้ก็ นะฮะ เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆตรงนี้ผมคิดว่า น่าจะใช้เป็นข้อมูลนะครับในการตรวจตาแปลงนาเราได้ดีทีเดียวนะครับเพราะว่า ในแปลงนาเราเนี่ยนะฮะมันมี แมลงหลากหลายชนิด มีทั้ง เป็นประโยชน์แล้วก็มีทั้งเป็นโทษ พืชอาหารของ หนอนกอทั้ง4ชนิดเป็นพืชอาหารที่ เหมาะสมที่ดีที่สุดเลยก็คือข้าว ข้าวป่า ข้าวโพด ข้าวฟ่าง อ้อย หญ้าข้าวนก หญ้าคา หญ้าชันอากาศ หญ้าไทร หญ้าตีนกา หญ้าตีนนก หญ้าตีนติด แล้วก็หญ้าปล้องหิน พวกนี้นะฮะเป็นอาหารชั้นเยี่ยมเลยนะฮะของหนอนกอ ถ้านาใครนะอยู่ใกล้กับ สวนอ้อยนะครับป่าอ้อยนี่ก็จงระวังนะครับเพราะว่าหนอนกอ อ้อยกับหนอนกอข้าวเนี่ยนะครับ มันเป็นชนิดเดียวกัน นะครับแล้วก็ มันสำรวจแปลงนาเรานะครับเราจะได้ รู้ทันเวลารู้ทัน เหตุการณ์ ถ้ามันมีการระบาดนะครับ ช่วงเวลาแค่คืนเดียว นะครับ มันก็จะสามารถลุกลามได้เร็วเลยทีเดียวถ้าเราไม่มีการสำรวจนี่เราก็เอาไม่อยู่ นะเพราะไม่ทัน กับตัวแมลงนะครับ ก็คลิปนี้นะฮะก็ อย่าลืมนะฮะสุดท้าย ก็ขอกำลังใจนะฮะช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับคลิปหน้า เจอกันใหม่นะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีร่ำรวยร่ำรวย สวัสดีครับ